ก็เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าระหว่างปูม้าเนี่ยเอาไปต้มกับเอาไปนึ่งแบบไหนดีกว่านะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการต้ม บางคนก็ใช้วิธีการนึ่งค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปูม้าไปทำวิธีแรกกันเลย วิธีแรกที่แค่เลจะทำก็คือการนึ่งค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำซึ้งมาตั้งค่ะ แล้วก็เอาปูนะคะ ลงไปนึ่งได้เลย แค่เลจะเอาปูม้ามานึ่ง2ตัวนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใช้ต้ม2นึ่ง2นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝานึ่งไว้เลยค่ะ นึ่งประมาณ15นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาออกได้เลยค่ะ นึ่งประมาณ15นาทีนะคะ ไม่ต้องนึ่งมากกว่านั้นเนาะ ถ้านึ่งนานนะคะ จะทำให้ปูม้านะคะ เนื้อจะยิ่งหดค่ะ ค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็ตักออกได้เลยค่ะ ค่ะ2ตัวนี้เรานึ่งนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราจะมาทำการต้มอีก2ตัวค่ะ ค่ะวิธีนี้นะคะเราจะนำปูลงไปต้มเนาะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ปูค่ะลงไปต้มได้เลย ปิดฝาต้มไว้เลยนะคะ ก็ต้มประมาณ15นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อต้มเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ15นาทีเนาะก็ตักออกได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้แบบต้มนะคะ ค่ะ นี่ก็คือ2แบบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนึ่งค่ะ แล้วอันนี้แบบต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะแตกต่างกันอย่างไรเนาะ เดี๋ยวแค่เลจะชิมแบบนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือเนื้อตรงกรรเชียงนะคะ เนื้อหวานมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ แบบนึ่งนะคะ แต่ว่าแค่เลว่าเนื้อมันจะแห้งๆไปหน่อยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบต้มกันนะคะ นี่ค่ะแบบต้มค่ะ หวานอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่เนื้อสัมผัสนะคะ แค่เลยว่าเนื้อจะเยอะกว่าแบบนึ่งค่ะ แบบนึ่งรู้สึกว่าเนื้อจะหดๆไปนะคะ ค่ะก็สรุปเลยนะคะ แบบต้มนะคะ เนื้อจะเยอะค่ะ เนื้อจะเยอะกว่าแบบนึ่งเนาะแบบนึ่งเนี่ยเนื้อจะน้อยกว่าแบบต้มค่ะ แต่รสชาติความหวานนะคะ แค่เลยว่าแบบนึ่งนะคะ แบบนึ่งแบบนี้จะหวานกว่าแบบต้มเนาะแบบต้มจะหวานน้อยกว่าแบบนึ่งค่ะ แต่ความหวานเนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ค่ะร้านอาหารตามทะเลนะคะที่แค่เลเคยทำมานะคะ ส่วนมากร้านอาหารเนี่ยเขาจะนำปูม้าไปต้มค่ะ เพราะว่าจะได้เนื้อที่เยอะกว่านะคะ เยอะกว่านึ่งค่ะ ในส่วนของรสชาติความหวานเนี่ย ถ้าเป็นปูสดเนี่ยมันจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นร้านอาหารตามทะเลเนาะเขาจะนำไปต้มมากกว่านึ่งค่ะ แล้วถ้าถามความชอบแค่เลชอบต้มมากกว่านึ่งนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเยอะเนาะแล้วก็หวานนะคะ ถึงจะหวานน้อยกว่าแบบนึ่ง แต่ก็ไม่ต่างกันมากค่ะ แค่ว่าแบบนึ่งเนื้อจะหดมากกว่าแบบต้มนั่นเองค่ะ ค่ะสองวิธีนี้นะคะ ระหว่างความแตกต่าง เพื่อนๆทำปูม้าแบบไหนกันบ้างคะ เวลาจะนึ่งปูม้านะคะ ใช้วิธีการนึ่งหรือว่าต้มนะคะ สามารถเม้นบอกกันได้นะคะ ค่ะก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของไทเลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ